ตอนที่ 21 แล้วค่ะ กับเคนแล้วก็ฟาง พอถึงตอนเช้านะคะ ตอนนี้ฟางนั้นก็ลืมตาตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวว่าเมื่อคืนตัวเองเผลอหลับไปตอนไหน ทีวีก็เปิดทิ้งเอาไว้ ฟางก็หันไปมองด้านหลัง ก็เห็นว่าเคนยังคงนอนหลับอยู่ วงแขนกว้างแกร่ง ก็ยังคงกอดเอวของฟางเอาไว้ด้วยนะคะ ฟางก็ขยับตัวเล็กน้อย ทำให้วงแขนแกร่ง โอบรัดแน่นขึ้นอีกนิด แผ่นหลังของฟางก็รับรู้ถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเคนค่ะ ฟางคิดว่าถ้าคำพูดการกระทำของเคนอบอุ่นได้เหมือนกับตอนนี้ก็คงจะดีนะคะ กี่โมงแล้ว เสียงงัวเงียของเคนก็ดังขึ้น เขารู้ว่าฟางตื่นขึ้นแล้วเช่นเดียวกันก็เลยได้ถามออกมาค่ะ 7 โมงกว่าแล้วครับ ฟางก็พูดขึ้นเมื่อเห็นเวลาในทีวี เคนก็ตอบรับแต่ก็ยังคง กอดฟางอยู่อย่างนั้น คุณไม่ลุกไปอาบน้ำหรอ ฟางก็ถามขึ้น เมื่อเห็นว่าเคนยังคง นอนต่อไม่ได้ลุกขึ้นแต่อย่างใดนะคะ จะรีบไปไหนล่ะ ธนาคารก็ยังไม่เปิดตอนนี้หรอก เอาไว้ใกล้ๆค่อยลุกไปอาบน้ำไปถอนเงิน แล้วค่อยไปบ้านของมึง เคนก็บอกออกมา แต่ผมอยากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว ฟางก็พูดขึ้นเสียงแผ่วพร้อมกับขยับตัวเล็กน้อย เดี๋ยวค่อยอาบก็ได้ นอนเฉยๆก่อนไม่ได้หรือไง หรือว่าอยากให้ทำอย่างอื่นมากกว่านอน เคนก็พูดออกมาเสียงตุดิติดดุนิดๆทำให้ฟางชะงักไป นิดหนึ่ง แต่ผมอยากเข้าห้องน้ำฟางก็ต่อรองออกมาเพราะเขาอยากจะเข้าห้องน้ำจริงๆ เคนก็ถอนหายใจเบาๆก่อนจะปล่อยฟางออกจากอ้อมแขน ออกจากห้องน้ำแล้วก็กลับมานอนซะ เคนก็พูดต่อออกมาฟางก็เม้มปากนิดๆค่ะ ก่อนจะขยับลงจากเตียง แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำพอทำธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วฟางก็กลับมานอนบนเตียงให้เคนกอดต่อแต่โดยดีส่วนหนึ่งนะคะฟางเองก็อยากจะให้เคนนอนกอดเขาเอาไว้แบบนี้เรื่อยๆเหมือนกัน ฟางต้องการซึมซับเอาความทรงจำเหล่านี้เอาไว้ให้นานที่สุด ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอะไรที่เกี่ยวกับเคนฟางอยากจะเก็บมันเอาไว้เตือนใจหลายๆอย่าง ว่าวันหนึ่งเขาได้ทำผิดพลาดอะไรลงไปบ้าง และผลที่ได้รับมันเป็นยังไง มันมีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปถึงแม้ว่า ทุกข์มันจะมีมากกว่าก็ตามที เคนก็นอนกอดฟางจากด้านหลังโดยที่ฟางก็นอนดูทีวีไปด้วยนะคะ บ้านมึงอยู่กันกี่คน อยู่ดีๆ เคนก็ถามขึ้นมา บ้านที่อุทัยน่ะเหรอครับ ฟ่างก็ถามกลับไปอย่างแปลกใจ อืม เคนก็ตอบรับในลำคอค่ะ มีแม่อยู่คนเดียวครับ แต่ก็มีสามีแม่อยู่ด้วย ตอนที่มันยังไม่หอบเงินหนีไปอะนะ ฟ่างก็ตอบออกมา และเคนก็รู้สึกถึงความว่างเปล่าในคำตอบนั้น แล้วน้าของมึงที่โทรเข้ามาล่ะ เคนก็ถามต่ออีก น้าเขาอยู่กับครอบครัวเขาไม่ไกลนักหรอกครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะอยากจะมาวุ่นวายกับแม่ผมสักเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็น ฟ่างก็บอกออกมาอีกเสียงแผ่ว ทำให้เคนรู้สึกได้ว่าแม่ของฟ่างเหมือนจะค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อย แล้วพ่อของมึงล่ะ เคนก็ถามต่อเขาอยากรู้เรื่องของพ่อฟ่างด้วย คือเขาอยากรู้เรื่องของฟ่างมากขึ้นเรื่อยๆ ฟ่างก็ยกยิ้มที่มุมปากนิดๆอย่างเยาะๆ พลางคิดว่าทำไมเคนเพิ่งจะมาอยากรู้เรื่องของเขาตอนนี้ พ่อของผมเสียไปนานแล้วล่ะครับ ฟ่างก็ตอบออกมาอีก เคนก็นิ่งเงียบไปนิด แล้วก็ไม่ได้ถามอะไรออกมาอีก ทั้งสองต่างนอนกอดกันอยู่เงียบๆจนกระทั่งเกือบ9 โมงค่ะ เคนก็ให้ฟ่างไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ส่วนเขาก็โทรไปคุยเรื่องงานเล็กน้อยรอเวลาให้ฟ่างอาบน้ำให้เสร็จ แล้วเขาก็เข้าไปอาบน้ำบ้าง เคนก็ซื้อแปรงสีฟันซื้อของใช้ในเซเว่นติดมาด้วยอะนะ เดี๋ยวไปถอนเงินธนาคารในห้างละกัน จะได้หาข้าวกินกันก่อน เคนก็พูดขึ้นขณะพาฟ่างออกมาจากธนาคาร ออกมาธนาคารค่ะ ส่วนโรงแรมก็ยังคงเปิดห้องเอาไว้อยู่นะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะได้กลับวันนี้หรือเปล่า ครับ ฟ่างก็ตอบรับ ตูดตูดตูด เสียงมือถือของฟ่างก็ดังขึ้น พอหยิบมาดูก็เห็นว่าเป็นเบอร์ของน้า เคนก็เหลือบมองเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ครับน้าตุ่น ฟ่างก็รับสายน้าตัวเองเสียงเหนื่อยๆ ผมกลับมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ เดี๋ยวคงเข้าไปสายหน่อย เพราะผมต้องไปถอนเงินก่อน บอกแม่ด้วยว่าผมไม่ปล่อยให้บ้านโดนยึดไปหรอกครับ ครับ ผมเข้าใจครับ ผมฝากน้าดูแม่ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ฟ่างก็คุยกับน้าสาว ที่แม่ของเขารบเร้าให้โทรมาตามจิกฟ่าง ว่าจะเอาเงินเข้ามาเมื่อไหร่ เพราะน้าของฟ่างไม่ยอมให้เบอร์ฟ่างกับแม่ของฟ่างไป ว่าไง เคนก็ถามขึ้นสั้นๆ ไม่มีอะไรหรอกครับ เขาแค่กลัวว่าผมจะไม่เอาเงินไปจ่ายเท่านั้นเอง ฟ่างก็บอกออกมาเหมือนกำลังเยาะเย้ยตัวเอง ว่ามีความสำคัญแค่เรื่องนี้ เคนก็ขมวดคิ้วเข้าหากันมุ่นเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนแบบแม่ของฟ่างอยู่จริงๆ ทั้งสองก็มาถึงห้าง เคนก็พาฟ่างไปกินข้าวก่อน แล้วถึงจะพาไปที่ธนาคาร ต้องใช้เวลาพอสมควรในการถอนเงินจำนวน 300,000 นะคะ ฟ่างเองก็เงอะๆงะๆอยู่บ้าง ยังดีที่เคนคอยช่วยอยู่ด้วย จนฟ่างได้เงิน 300,000 มาอยู่ในมือ แล้วนี่จะไปบ้านแม่มึงเลยไหม เคนก็ถามออกมา ฟ่างก็พยักหน้ารับ เคนเองก็พอจะจำทางไปบ้านของฟ่างได้นะคะ จากที่เคยมาตามตัวฟ่างในครั้งแรก รถยนต์หรูก็ตรงเข้าไปจอดใต้ต้นไม้หน้ารั้วบ้าน ฟ่างก็นั่งมองบ้านตัวเองด้วยหัวใจที่สั่นระรัว เขาเห็นน้าของเขานั่งอยู่หน้าบ้านรออยู่ก่อนแล้ว เคนก็หันมามองหน้าฟ่างที่กำลังนั่งกัดปากเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ เอาไง เคนก็ถามขึ้นเสียงจริงจัง ฟ่างก็หันมามองหน้าเคนด้วยสายตาสั่นๆ คุณลงไปกับผมด้วยได้ไหม ฟ่างก็พูดขอออกมา อย่างน้อยเขาอยากให้เคนไปเป็นหลักให้เขา แล้วเผื่อว่าทางเจ้าหนี้จะมีปัญหาอะไร กูต้องลงไปด้วยอยู่แล้ว ไม่คิดรอในรถหรอกนะ เคนก็พูดบอกกลับมา ทำให้ฟ่างใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง ถึงแม้ว่าจะรู้ดีว่าเคนลงไปเพราะคงอยากจะรู้ว่าฟ่างเอาเงินไปใช้เจ้าหนี้จริงๆหรือเปล่าก็ตาม เมื่อเคนบอกว่าจะลงไปด้วย ฟ่างก็เปิดประตูลงรถทันที โดยมีเคนเดินตามลงไปติดๆ ฟ่าง น้าตุ่นน้าสาวของฟ่างก็เรียกด้วยเสียงเครียดๆเธอรู้ดีว่าหลานชายต้องเหนื่อยมากแค่ไหนกับการที่ต้องหาเงินมาให้แม่ตัวเอง แม่ล่ะครับ ฟ่างก็ถามขึ้น ขึ้นไปชั้นสองนะ เดี๋ยวลงมา น้าของฟ่างก็ตอบพร้อมกับมองไปที่เคนอย่างแปลกใจ ฟ่างก็หันมามองเคนเล็กน้อย แล้วไม่รู้ว่าตัวเองควรจะแนะนำเคนยังไงดี สวัสดีครับ ผมเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานของฟ่าง พอดีเขาให้ผมช่วยพามาที่นี่ ผมก็เลยพามาเป็นเพื่อน เคนก็สวัสดีน้าของฟ่างค่ะ โดยไม่ได้บอกไปตรงๆว่าตัวเองเป็นใคร ฟ่างก็ถอนหายใจออกมาเบาๆ เมื่อเคนแก้ปัญหาให้เขาได้นะคะ สวัสดีจ้ะ เออ นั่งรอก่อนนะ น้าของฟ่างก็พูดขึ้น ไหนๆฟ่างมันมาแล้วใช่ไหม ฉันได้ยินเสียงมัน เสียงของแม่ของฟ่างก็พูดดังขึ้น โดยที่เคนกับฟ่างยังไม่ทันได้นั่งเก้าอี้หน้าบ้านเลย พร้อมกับเจ้าตัวที่เดินมาด้วยสีหน้าไม่ดีเท่าไหร่นัก พอออกมาเจอหน้าฟ่าง แม่ของร่างเล็กก็ตรงมาทุบไหล่ลูกชายทันที ตุบตับตุบตับไอ้ลูกเลว แกกล้าทิ้งฉันไว้โรงพยาบาลแล้วหนีหายไปอย่างนั้นเหรอ ฉันอุตส่าห์เลี้ยงแกมา แต่แกไม่คิดจะสนใจใยดีฉันเลยใช่ไหมฮะ แม่ของฟ่างก็โวยลั่นพร้อมกับทุบตีลูกชายตัวเอง ฟ่างทำได้แค่ปัดป้องค่ะ จนเคนที่กำลังอึ้งรีบดึงฟ่างมาหลบหลังตัวเอง แล้วจับมือแม่ของฟ่างเอาไว้ ไม่ให้ทุบลงมา ฟางก็น้ำตาคลอด้วยความเจ็บใจ ไม่ใช่เจ็บที่ร่างกายนะคะ หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ เคนก็พูดออกมาเสียงเข้ม แม่ของฟางก็มองเคนอย่างสงสัย นี่พี่จะบ้าไปแล้วหรือไง ฟางมันรีบมา แต่ไปตีมันเนี่ยนะ ครั้งที่แล้วมันก็บอกแล้วไงว่ามันรีบกลับไปทำงานด่วนน่ะ น้าของฟางก็โวยใส่พี่สาวตัวเอง เช่นเดียวกัน ฉันไม่เชื่อมันหรอกว่ามันน่ะรีบกลับไปทำงานมันต้องหนีไปกับผู้ชายอยู่แล้ว เจ้าแท็กอะมันมาบอกฉันว่าไอ้ลูกไม่รักดีมันขึ้นรถไปกับผู้ชายน่ะ คงจะไปกินกับผัวมันน่ะสิ คงจะไปกับผัวมันน่ะสิ แม่ของฟางก็ยังคงโวยวายออกมา ฟางก็กัดปากตัวเองจนเจ็บค่ะ เมื่อรู้ว่าแท็กไปบอกแม่ของเขา เคนก็หันมามองหน้าฟางพร้อมกับคิ้วที่ขมวดเข้าหากัน วันที่คุณมาตามหาผม ฟางก็บอกออกมาเสียงสั่นเครือ ทำให้เคนนิ่งอึ้งไปนิด และพอจะจำได้ว่าน่าจะเป็นผู้ชายคนที่เคนเห็นอยู่กับฟางในตอนนั้น และเขาก็พอจะนึกออกว่าฟางบอกเขาว่าต้องไปหาแม่ที่โรงพยาบาล แต่เขาไม่เชื่อ และพาฟางไปที่เกาะส่วนตัว หรือว่าผู้ชายคนนี้ที่มารับแกนะฮะ แม่ของฟางก็หันมาพูดกับเคนบ้าง แม่พอสักทีเถอะ ฟางก็พูดออกมาเสียงสั่น ใช่ผมเป็นคนมารับฟางเอง เพราะวันนั้นมีงานด่วน ผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้ให้เขาไปบอกคุณน้าก่อน เคนก็ไหลตามน้ำที่น้าของฟางบอกออกมา แม่ของฟางก็จ้องหน้าเคนเขม็ง แล้วมองเลยไปที่ลูกชายตัวเองอีกครั้ง แล้วนี่แกได้เอาเงินมาหรือเปล่า รู้ไหมว่าเมื่อวานฉันแทบจะเอาตัวไม่รอดนะฮะ แม่ของฟางก็โวยออกมาอีก เคนคอยยืนกันฟางเอาไว้ค่ะตอนนี้ไม่ให้แม่ของฟางพุ่งเข้ามาหาลูกชายตัวเอง เขาไม่คิดว่าเขาจะได้มารับรู้มาเห็นเรื่องราวแบบนี้ในครอบครัวของฟาง เอามา ฟางก็ตอบออกมาเสียงแผ่ว ฮึ เจอหน้ามันแทนที่จะถามไถ่ว่ามันเป็นยังไงบ้าง กลับตีมันพอตีเสร็จก็ถามหาเงิน ฉันละไม่เข้าใจคนอย่างพี่จริงๆ น้าของฟางก็บอกออกมาด้วยความหมั่นไส้พี่สาวของตัวเองค่ะ แม่ของฟางก็หันไปมองตาขวาง เดี๋ยวพวกนั้นมันก็มาละ แกเตรียมเงินไว้ด้วยล่ะ แม่ของฟางก็พูดออกมาอย่างฮึดฮัด แล้วเดินไปกระแทกตัวลงนั่งที่เก้าอี้อีกตัว โดยไม่ได้ใส่ใจอะไรแม่ โดยไม่ได้ใส่ใจใครแถวนั้นเลย เคนก็หันมาหาฟางที่ยืนหน้าแดงซีดเซียวด้วยความรู้สึกเจ็บหน่วงในใจ นั่งก่อน เคนก็พูดขึ้น พร้อมกับจับไหล่ของฟางบีบเบาๆ ฟางก็ทรุดตัวลงนั่งโดยมีเคนนั่งอยู่ข้างๆ เคนก็นั่งเงียบเพราะกำลังคิดทบทวนทุกอย่างที่เกิดขึ้น จนได้ยินเสียงมอไซค์เข้ามาจอด ทุกคนก็หันไปมองเพราะคิดว่าเป็นเจ้าหนี้ที่จะมาเอาเงิน แต่กลายเป็นว่าเป็นแท็กชายหนุ่มในหมู่บ้านเดียวกัน ฟางก็หน้าซีดลง มือของฟางก็จับไปที่แขนของเคนทันที ทำให้เคนหันไปมองหน้าฟางอย่างสงสัย แล้วหันไปมองอีกฝ่ายที่กำลังเดินเข้ามา และเขาก็จำได้ว่าเป็นคนที่อยู่กับฟางในวันที่เขามาพาตัวฟางไป มีอะไรแท็ก แม่ของฟางก็ทักอีกฝ่าย แท็กก็หันมามองฟางด้วยสายตาวาววับ จนเคนรู้สึกกรุ่นในใจ ก่อนที่แท็กจะมองมาที่เคนด้วยสายตาที่สงสัย ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมกะว่าจะมาอยู่เป็นเพื่อนน้าต่าย ตอนที่พวกนั้นมาเก็บเงินน่ะ เผื่อมันคิดตุกติกอะไร แท็กก็อ้างขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเขารู้ว่าฟางจะต้องมาหาแม่ของฟางแน่นอน แต่ไม่คิดว่าจะเจอผู้ชายที่เคยมาพาฟางไปด้วย ขอบใจ นี่ฉันก็ได้แกนี่แหละที่คอยมาสอดส่องช่วยดูแลฉัน ต่างกับใครบางคน แม่ของฟางก็พูดเหน็บลูกชายตัวเองขึ้นมาค่ะ แล้วมองหน้าฟางอย่างเคืองๆ ฟางก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เป็นไงบ้างฟาง สบายดีหรือเปล่า แท็กก็ทักขึ้น ฟางก็กัดปากตัวเองเล็กน้อย ไม่ต้องมายุ่ง ฟางก็พูดออกมาเสียงแข็ง แต่มือของฟางนั้นสั่นละลิก ซึ่งเคนรู้สึกได้เพราะฟางจับแขนของเคนเอาไว้อยู่ เอ๊ะ แท็กมันก็ถามดีๆ แกทำไมตอบอย่างนั้นนะฮะ แม่ของฟางก็บอกออกมา ครั้งเนี้ยฟางก็หันมามองหน้าแม่ตัวเองด้วยสายตาขุ่นเคืองโดยที่ดวงตายังคงแดงก่ำ มันเป็นลูกของแม่หรือไงถึงได้เข้าข้างมันนักนะฮะ ฟางก็ว่าแม่ตัวเองอย่างสุดทน ไอ้ฟาง แม่ของฟางก็ตวาดลั่น แท็กก็เข้าไปจับแม่ของฟางเอาไว้ไม่ให้ลุกไปหาฟาง ส่วนเคนก็เอาแขนของตัวเองกันฟางเอาไว้ทันที พร้อมกับจ้องหน้าแม่ของฟางและแท็กเขม็ง เคนก็หันมามองหน้าฟางอย่างสงสัย เขาคิดว่าระหว่างฟางกับแท็กมันน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างต่อกัน ฟางเองก็มองหน้าเคนด้วยสายตาสั่นๆ ก่อนจะหายใจเข้าลึกๆเหมือนกับกำลังเรียบเรียงสติตัวเอง ส่วนเคนก็หันไปมองหน้าแท็กก็เห็นว่าแท็กกำลังจ้องมองมาที่ฟ่างกับเคนไม่วางตา เคนจึงจ้องกลับไปด้วยสายตาที่แข็งกร้าว น้าต่ายมีเงินมาใช้หนี้พวกนั้นแล้วเหรอ แท็กก็ถามขึ้น แม่ของฟ่างก็เลยพยักหน้ารับแล้วมองเลยมาที่ลูกชายตัวเอง ใช่ มันเอามาให้น่ะ แม่ของฟ่างก็พยักหน้ามาที่ฟ่างอย่างหงุดหงิด ทำให้ฟ่างนึกน้อยใจที่แม่ตัวเองทำเหมือนไม่ค่อยอยากจะใยดีกับฟ่างเท่าไหร่นัก ความจริงไม่น่าให้ฟ่างลำบากเลยนะน้าต่าย น้ามาเอาที่ผมก่อนก็ได้ แล้วค่อยทยอยคืนผม ผมไม่คิดดอกเบี้ยหรอกครับ แท็กก็พูดขึ้น พร้อมกับเหล่มองมาที่ฟ่างเล็กน้อย ทำให้ฟ่างกัดปากแล้วจ้องแท็กอย่างกินเลือดกินเนื้อ ไม่ต้องมาเสือก กูหาเงินมาให้แม่กูเองได้ ฟ่างก็ลุกขึ้นมายืนตวาดกร้าวใส่แท็กเหมือนคนสติหลุด ร่างเล็กของฟ่างก็สั่นระริก ใบหน้าแดงจัดเหมือนกับคนที่พร้อมจะ ไฟได้ตลอดเวลา เคนเองก็ต้องรีบลุกมากอดไหล่และประคองฟ่างเอาไว้ ขนาดแม่และน้าของฟ่างเองยังนิ่งอึ้ง เพราะไม่เคยเห็นฟ่างเป็นแบบนี้มาก่อนเลย แกเป็นบ้าอะไรของแกฮะ แม่ของฟ่างก็พูดขึ้นด้วยความแปลกใจ นั่งลงก่อน เคนก็พูดกับฟ่างพร้อมกับประคองให้ฟ่างนั่งลงอีกครั้ง ส่วนแท็กก็มองฟ่างอย่างไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้พูดว่าอะไรออกมาจนกระทั่ง มีรถมาจอดที่หน้าบ้าน <coughs> สงสัยพวกนั้นมันมาแล้ว น้าตุ่นก็พูดขึ้น พอรถจอดสนิทดีแล้วก็มีชายร่างใหญ่สองคนเดินลงมาจากรถพร้อมกับซองสีน้ำตาลในมือ ไหนเงิน ชายคนหนึ่งก็ถามขึ้นเสียงเข้มพร้อมกับมองหน้าทุกคนที่นั่งอยู่ เอามาสิ แม่ของฟ่างก็หันมาพูดกับฟ่าง ผมขอดูโฉนดที่ค้างที่เขาเอาไปจำนองก่อนครับ แล้วก็เอกสารการกู้ยืมเงินด้วย เคนก็เป็นคนพูดขึ้น ฟ่างก็หันมามองหน้าเคนนิดๆ ชายสองคนก็มองเคนอย่างแปลกใจแต่ก็ยอมมานั่งที่โต๊ะหินอ่อน พร้อมกับยื่นซองสีน้ำตาลให้กับเคน เคนรับมาเปิดดูแล้วส่งโฉนดให้ฟ่างดูด้วย ส่วนเขาก็ดูเอกสารการกู้ยืมเงิน ใช่ไหม เคนก็ถามสั้นๆ ฟ่างก็ดูเอกสารแล้วพยักหน้ารับ ไปเอาเงินในรถมา แล้วก็เอกสารเนี่ย แล้วก็เอกสารในลิ้นชัก เคนก็พูดขึ้นเสียงนิ่ง เดี๋ยว ชายร่างใหญ่เรียกเอาไว้ก่อนทำให้ฟ่างชะงักเล็กน้อย มีอะไรเหรอครับ เคนก็ถามขึ้นในขณะที่แม่กับน้าของฟางนั่งฟังเงียบๆ ส่วนแท็กเองก็ยืนมองเคนกับฟางอยู่เช่นเดียวกัน ตอนนี้ดอกมันขึ้นมาอยู่ที่400,000ละ ถ้าอยากได้โฉนดคืนก็ต้องจ่ายมาทั้งหมด อีกคนก็พูดขึ้น ฟางก็หน้าเสียทันที เพราะเขามีเงินมาแค่300,000เท่านั้นจริงๆ ตอนแรกบอกผมแค่300,000ไม่ใช่หรือไง ฟางก็ถามกลับไปทันที ก็ใช่แต่แม่แกเบี้ยวหนี้มานาน แถมดอกก็ไม่ยอมจ่าย มันก็ทบมาถึงขนาดนี้ไง ตกลงจะจ่ายไหม อีกฝ่ายก็ถาม ฟางก็กัดปากเล็กน้อย จ่าย รอแป๊บหนึ่ง เคนก็พูดขึ้นทำให้ฟางมองเคนด้วยความไม่เข้าใจ เคนก็ลุกเดินไปที่รถ เขาก็ไปหยิบบางอย่างที่ลิ้นชัก และหยิบเงินที่ฟางวางไว้แล้วเดินกลับมา นี่คือเงิน300,000ลองไปนับก่อนได้ เคนก็ส่งเงินสด300,000ที่ฟางเพิ่งถอนออกมาให้อีกฝ่าย อีกฝ่ายก็รับไปนับ ครบแล้ว อีก100,000ล่ะ อีกฝ่ายก็ถามขึ้น อีก100,000ผมจะเขียนเช็คให้ เคนก็ตอบกลับทำให้ฟางหันมามองหน้าเคนด้วยความไม่เข้าใจ แต่เราอยากได้เงินสด อีกฝ่ายก็ตอบกลับทันที พวกคุณมาบอกกระทันหันแบบนี้ เราจะไปเอาเงินสดมาจากไหน ถ้าไม่เอาก็ต้องรอ เคนก็พูดออกมาเสียงนิ่งๆ และน่าเกรงขาม ทำให้ทั้งสองคนหันมามองหน้ากันอย่างลังเล แล้วจะมั่นใจได้ยังไง ว่าเช็คจะไม่เด้ง อีกฝ่ายก็ถามกลับอีก เคนก็ส่งนามบัตรตัวเองไปให้ นี่นามบัตรของผม ถ้ามันเด้งก็ไปหาผม เคนก็พูดออกมา ชายร่างใหญ่ทั้งสองหันมากระซิบกันเบาๆ เมื่อเห็นนามบัตรของเคน ก็ได้ เช็คก็เช็ค อีกฝ่ายก็ตอบกลับมา คุณจะทำอะไรอ่ะ ฟางก็จับแขนเคนแล้วถามขึ้น เมื่อเห็นว่าเคนหยิบสมุดเช็คออกมาเซ็น อยู่เฉยๆเถอะนะ เคนก็พูดขึ้น ก่อนจะเซ็นเช็คให้อีกฝ่ายไป อีกฝ่ายก็รับมาถือดูยิ้มยิ้มอย่างพอใจ โอเค จบเรื่องเอาโฉนดคืนไปได้เลย ชายร่างใหญ่ก็พูดขึ้น เดี๋ยว เคนก็เรียกดักเอาไว้ก่อนค่ะ ชายร่างใหญ่ทั้งสองคนก็ชะงักไปนิด อะไร อีกฝ่ายก็ถามกลับมาอย่างสงสัย เคนก็ยื่นเอกสารอีกใบตรงหน้าไปให้ เซ็นรับเงินด้วย เคนก็พูดขึ้นเสียงนิ่ง ทำให้ทั้งสองคนนิ่งอึ้งไม่คิดว่าเคนจะให้เซ็นรับเงินด้วย ผมต้องการความมั่นใจว่าเงินที่จ่ายให้ในครั้งนี้จะไม่เสียเปล่า และเป็นการยืนยันด้วยว่าพวกคุณรับเงินไปแล้วจริงๆ เคนก็พูดขึ้นเสียงนิ่ง ทั้งสองก็ฮึดฮัดเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ยอมเซ็นรับเงิน ก่อนจะพากันออกไป ฟางก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เรียบร้อยแล้วใช่ไหม แกเอาโฉนดมาได้ละ ฉันจะเอาไปเก็บ แม่ของฟางก็เดินมาหยิบโฉนดที่ดินไปแต่เคนก็หยิบมาก่อน ทำให้แม่ของฟางมองอย่างงงๆ โฉนดนี้ผมจะเป็นคนเก็บไว้ก่อน อย่าลืมนะครับ ว่าผมออกเงินไป100,000ให้ก่อน เอาไว้คุณหามาคืนได้เมื่อไหร่ ผมก็จะคืนโฉนดให้ เคนก็พูดเสียงนิ่ง ทำให้แม่ของฟางตาโตทันที นี่แกเป็นใครฮะ เสนอหน้ามาช่วยแต่ก็ไม่ต่างไปจากไอ้พวกนั้นหรอก แม่ของฟางก็โวยวายออกมาอีก ฟางเองก็มองหน้าเคนด้วยความไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เคนก็พูดเสียงไม่ดังมากนัก ฟางก็เลยพยักหน้ารับค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจ่ายให้น้าตายเองก็ได้ แท็กก็เสนอขึ้น ทำให้แม่ของฟางหันไปยิ้มกว้างทันที ด้วยความพอใจ ไม่ กูจะจ่ายเอง นี่มันเรื่องครอบครัวกู ฟางก็รีบพูดขัดขึ้น ทำให้แท็กขมวดคิ้วเข้าหากันทันที ไอ้ฟาง แกจะเรื่องมากทำไมฮะ แม่ของฟางก็โวยขึ้นมา แม่ไม่ต้องพูดเลย เรื่องทุกอย่างผมจะจัดการเอง ขอแค่แม่อย่าสร้างหนี้สินเพิ่มก็พอแล้ว เพราะถ้ามีอีกครั้งต่อไป ผมบอกเลยนะว่าผมจะไม่สนใจแม่อีกแล้ว ฟางก็พูดขึ้นมาอย่างสุดทน ทำให้แม่ของฟางอ้าปากค้างเล็กน้อย แก แก แม่ของฟางพยายามจะเค้นคำพูดออกมา จบธุระแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ กลับกันเถอะ เคนก็พูดขัดขึ้นมาค่ะ ก่อนจะหันมาบอกกับฟาง พร้อมกับเดินมาจับมือฟางออกจากบ้านของฟางทันที น้าตุ่นก็เดินตามออกมาเพราะรำคาญพี่สาวของตัวเองเต็มที เดี๋ยวครับผมขอคุยกับน้าผมก่อน ฟางก็พูดขึ้น เมื่อเคนพามาที่รถ เคนก็พยักหน้ารับก่อนจะขึ้นไปติดเครื่องรถรอ ส่วนฟางก็ยืนคุยกับน้าของตัวเองที่ข้างรถ เคนก็นั่งดูโฉนดบ้านของฟางในมือของเขา สิ่งที่ทำให้เขายื่นมือเข้าไปช่วยฟาง ส่วนหนึ่งเคนคิดว่ามันอาจจะยืดเวลาให้ฟางเป็นของเขาได้อีกสักระยะ อีกส่วนหนึ่งคือเคนรู้สึกสงสารฟาง เขาไม่คิดว่าร่างเล็กจะเจอเรื่องอะไรแบบนี้จริงๆ เฮ้ย กูก็คงไม่ต่างจากไอ้พวกนั้นจริงๆนั่นแหละ เคนก็พึมพำคนเดียวในรถ พอฟางคุยกับน้าตัวเองเรียบร้อยแล้ว ก็รีบขึ้นรถของเคนทันที และเมื่อประตูรถปิดลง เคนก็ขับออกไปกลับไปที่โรงแรม เรื่องโฉนดของผม ฟางก็เกริ่นขึ้น กูคืนให้มึงแน่ไม่ต้องห่วง เคนก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง สายตาของเขาคอยมองไปที่กระจกหลังเป็นระยะ ถ้าผมได้เงินแล้ว ผมจะขอไถ่คืนนะครับ ฟ่างก็พูดออกมา เคนก็พยักหน้ารับค่ะ ฟ่างอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรต่อมาอีก เพราะรู้สึกว่าใจตัวเองมันล้าเหลือเกิน จนเคนมาถึงโรงแรม มึงขึ้นไปบนห้องก่อน เดี๋ยวกูอ่ะตามขึ้นไป เคนก็พูดขึ้น ฟ่างจึงพยักหน้ารับ ถึงแม้ว่าจะงงอยู่ แต่ตอนเนี้ยฟ่างอยากจะขึ้นไปนอนเต็มที ฟ่างก็เดินเข้าไปในโรงแรม ส่วนเคนก็เดินมาที่ข้างสวนโรงแรมค่ะ ซึ่งแท็กนั่งคร่อมมอไซค์อยู่ แท็กขี่มอไซค์ตามเคนและฟ่างมา ซึ่งเคนรู้ตั้งแต่ขับออกมาจากบ้านของฟ่างแล้ว นายต้องการอะไร เคนถามเสียงนิ่ง แท็กก็ยกยิ้มที่มุมปาก ก็ดี จะได้พูดตรงๆเลย ฉันอยากจะจ่ายเงินแทนฟ่าง แท็กก็พูดขึ้น เคนก็เลิกคิ้วขึ้นนิดๆ ทำไม เคนก็ถามกลับ ก็ไม่ทำไม ฉันก็แค่อยากจะช่วยฟ่างเท่านั้นเอง แท็กก็ตอบกลับไป แต่เคนคิดว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ คุณได้ผลประโยชน์อะไรที่ช่วยฟ่างล่ะ เคนก็ถามขึ้น เพราะคิดว่าทำไมคนอื่นอย่างแท็กถึงอยากจะช่วยฟ่าง ก็ผัวอยากจะช่วยเมียมันแปลกตรงไหน แท็กก็ถามพร้อมกับมองหน้าเคนอย่างยียวน ทำให้เคนชะงักไปนิด เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่แท็กพูดมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ขอโทษทีนะ ตลอดเวลาที่ฉันอยู่กับฟ่าง ฟ่างก็มีฉันเป็นผัวแค่คนเดียว นายจะมาบอกว่าเป็นผัวฟ่างได้ยังไง เคนก็ลองพูดอย่างเชิงอีกฝ่าย เผื่อว่าอีกฝ่ายจะแค่ต้องการหลอกเขาเท่านั้น และเมื่อได้ยินที่เคนพูดออกมา แท็กก็หน้าตึงทันที ก่อนจะยกยิ้มที่มุมปากเหมือนกับว่าคนที่ถือไพ่เหนือกว่าคือแท็ก งั้นเหรอ แล้วไง ลีลาดีไหม ลองไปถามฟ่างมันดูนะว่าใครเป็นคนสอนให้รู้จักเรื่องนั้นเป็นคนแรก แต่คงไม่ใช่นายแน่นอนว่ะ แท็กก็บอกออกมาด้วยน้ำเสียงยียวน เคนรู้สึกเหมือนเส้นความอดทนของเคนมันกำลังจะขาด ตกลงว่ายังไง ยกหนี้ของฟ่างให้ฉันซะ ฉันจะเอาเงินมาให้นายเดี๋ยวนี้เลย แท็กก็พูดขึ้นเสียงจริงจัง บับ เคนก็กระชากคอเสื้อของแท็กอย่างแรง เส้นเลือดที่กำลังปูดโปนมันล้นทันที อย่ามายุ่งกับฟ่างอีกไม่งั้นได้เห็นดีกันแน่ เคนก็พูดเสียงเข้ม ดวงตาวาวโลดจนแท็กยังอึ้งไปเลย ก่อนที่เคนจะผลักแท็กแล้วเดินกลับเข้าโรงแรมโดยไม่ใส่ใจแท็กเลย ทำให้แท็กได้แต่ยืนหัวเสียอยู่คนเดียว แครก เสียงเปิดประตูทำให้ฟ่างที่นอนอยู่บนเตียงผงกหัวไปมองเล็กน้อย ก็เห็นคนที่เดินเข้ามา คือเคนด้วยสีหน้าบึ้งตึง คิ้วทั้งสองข้างขมวดเข้าหากัน มีอะไรหรือเปล่าครับ ฟางก็ถามขึ้นอย่างสงสัย เคนก็ยืนจ้องหน้าฟางนิดๆ ตอนนี้ในหัวของเขาคิดสับสนวกวนไปหมดเลย เมื่อกี้คนที่ชื่อแท็กมายื่นข้อเสนอให้กู เคนก็พูดเกริ่นขึ้นทำให้ฟางหน้าเสียแล้วรีบลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว ข้อเสนออะไรครับ ฟางก็ถามกลับด้วยหัวใจที่มันเต้นระรัว มันเสนอว่าจะจ่ายหนี้แทนมึง เคนก็พูดออกมา มันทำให้ฟางอ่ะ คือแบบ เหมือนแบบเจ็บปวดแบบอึ้ง แล้วลุ้นว่าเคนอ่ะพูดกับแท็กว่ายังไงอีกบ้าง เพราะฟางไม่รู้เลยว่าเคนอ่ะตอบตกลงหรือว่าอะไรกับแท็กไปบ้าง ทุกคนคะจบแล้วสำหรับตอนที่ 21 ซึ่งตอนที่ 21 อ่ะอาจจะไม่ถึง 30 นาทีนะคะ คือแบบค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงประมาณ 28 นาที ก็ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้อาจจะจบไวกว่าทุกตอนนิดนึง เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าตอนที่ 22 มารอลุ้นกันค่ะ